เรียกได้ว่านาทีนี้ใครๆก็อยากจะไปปรากฏตัวบน ติ๊กต็อก ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ แม้กระทั่งดาราดังๆก็อยากจะไปไลฟ์ขายของกับเจนนี่ แต่ล่าสุดก็เหมือนจะมีดราม่าเข้ามารัวๆเลยทีเดียวค่ะ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดนชาวเน็ตวิจารณ์ฉ่ำ หลังจากที่จันจิ แฟนสาวของมาริโอไลฟ์ขายสินค้าที่บ้านด้วย แล้วจู่ๆเจนนี่ก็ถามจันจิว่า ถามแบบว่ากันเองเลยเนาะ ได้กันหรือยังพี่ จันจิถึงกับหน้าเวอ พร้อมกับทำเสียงสูงบอกว่าเจนนี่ ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ถูกตัดออกมาโพสต์อีกครั้ง ทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันฉ่ำ ทั้งบอกว่าดังได้ก็ดับได้ พี่ว่าคำถามนี้ไม่น่าถามหรือเปล่าคะ บ่งบอกถึงการศึกษา และไม่ควรถามแบบนี้ มันน่าเกลียดมาก มารยาท ไม่ควรถามแบบนี้ เหมือนยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา ยังไงก็มองว่าไม่น่ารัก อย่างอื่นดีหมด อันนี้ไม่เหมาะสม ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็นการแซวเล่นๆของเจนนี่นะคะ แต่ก็เป็นคำถามที่อาจจะลึกไปหน่อยนั่นเองนะคะ และสำหรับคืนนี้ก็ยังมีดาราเข้ามาร่วมไลฟ์กับเจนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ